สวัสดีจ้าเด็กๆ นิทานพี่เคนวันนี้ เสนอเรื่อง สามหมาเข้าเมือง การครั้งหนึ่ง ยังมีหมาน้อยธรรมดาอยู่สามตัวเป็นเพื่อนเล่นกัน ตัวแรกสีน้ำตาล ตัวที่สองสีดำ ตัวที่สามสีขาว ทีแรกก็นึกหาชื่อให้หมาสามตัวนี้ไม่ออกเหมือนกัน แต่ตอนนี้นึกออกแล้ว เลยให้ชื่อว่า เจ้าขาว เจ้าดำ เจ้าน้ำตาลซะเลย เรียกง่ายดีอะ หมาสามตัวนี้ ทีแรกก็เล่นอยู่ตามสนามหญ้าแถวนอกเมืองแหละ แต่เล่นไปเล่นมาก็เบื่อ เพราะทั้งสามตัวนี้ไม่มีบ้าน คือเรียกง่ายๆว่า หมาจรจัดนั่นแหละ หมาน้ำตาลซึ่งตัวใหญ่กว่าเพื่อน มันคิดหาทางจะอัปเกรดตัวเองซะหน่อย ว่าอยากเป็นหมาในเมืองและ อยากไปอยู่ในเมือง เพราะอยู่ที่นอกเมืองเนี่ย มีแต่ความไม่สนุกเลย แถมยังน่าเบื่ออีกด้วย จึงพูดกับเพื่อนอีกสองตัวว่า ฮองฮองฮองบรูบรูงึด ตัวสีดำตอบว่า เฮิงเฮงงิกมิดงิก ตัวสีขาวก็พูดตอบ บล็อกบล็อกอืออือแต่เอ พี่เห็นน้องๆทำหน้างงใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็แง่ล่ะ ใครจะไปฟังหมาพูดออก แต่เอาล่ะ เด็กๆทุกคนไม่ต้องงงอีกต่อไป เพราะพี่จะทำหน้าที่ล่ามแปลให้เอง ทำไมพี่แปลภาษาหมาได้ใช่ไหม ก็พี่เป็นคนเก่งไง <laughs> เข้าเรื่องดีกว่าครับ พี่เคนโมเยอะแล้ว แปลคำต่อคำกันเลยนะครับ หมาน้ำตาลพูดว่า ห้องห้องห้องบรูบรูงึด ฉันจะไปอยู่ในเมือง ใครจะไปบ้าง ตัวสีดำพูดว่า ห้องแห้งงิกงิกงิก ฉันไปด้วย ตัวสีขาวก็พูดตอบ บล็อกบล็อกอืออือไปฮับ หมาน้ำตาลก็ร้องบอก ห้องฮีแห่ฮือฮือฮือดี พวกเราทุกคนเข้าใจตรงกันนะ พวกเราอยู่นอกเมืองอะแสนน่าเบื่อเหลือเกินแล้ว ดังนั้นการไปอยู่ในเมืองมันต้องสนุกสนานกว่าแน่ๆ หมาน้ำตาลพูดอย่างขึงขังและเสียงดังเลยครับน้อง และบอกว่า ฮือ ห้องงึดงึดอีดอ่ะ พี่เคน ผมเห่าแค่นิดเดียวทำไมแปลยาวจังฮะ หมาน้ำตาลว่า เพราะกังขาอย่างแรง พี่เคนเลยรีบตอบว่า ก็พี่เคนกำลังเพลินเลย แปลมั่วไปนิดนุงจ้า แล้วทั้งหมดก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง ด้วยพาหนะที่เรียบง่ายที่สุด ประหยัดสุดๆ สะดวกสบายที่สุด ซึ่งก็คือเท้าทั้งสี่ของเขานั่นเอง เมื่อมาสู่ในเมืองทั้งสามหมาต่างก็หิวข้าวมากๆ ดังนั้นจึงปรีไปที่ตลาด ซึ่งกลิ่นอาหารโชยมาแต่จมูกนั่นเอง แต่ว่าที่ตลาดมันก็มีหมาเจ้าถิ่นสีดำปนขาวตัวใหญ่อาศัยอยู่ หมาตัวนั้นวิ่งรี่เข้าใส่หมาสามตัวนี้อย่างรวดเร็ว หมาตัวนี้เห่าขู่เสียงดังมากๆ ห้องห้องแห่งห้อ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 ง เช่นเคยนะครับน้องๆ ด้วยความที่พี่เก่ง พี่จะเป็นล่ามแปลภาษาหมาให้เป็นภาษาคนเอง ห้อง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  ฟังนะพวกแก ที่นี่ห้ามเข้า เสียงหมาตัวสีดำปนขาวตะโกน จนหมาทั้งสามก็ถอยกรูด แต่เจ้าน้ำตาลรีบตอบว่า ห้องห้องห้อง ห้อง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  พวกเราหิวข้าว ขอกินข้าวก่อนได้ไหม หมาเจ้าถิ่นเห่า ห้องฮ่าฮ่าฮ่าหุยหุยไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ เจ้าดำปนขาวตอบเสียงดังอีกที และจะปรีเข้าไปกัดหมาทั้งสาม แต่เจ้าขาวรีบวิ่งออกมายืนบังไว้ แล้วพูดว่า บล็อกบล็อก อีอีบล็อกบล็อกบล็อก พี่ฮับ ขอทีเถอะครับ อย่ากัดพวกเราเลย แต่หมาเจ้าถิ่นไม่ยอมฟัง แถมยังขู่อีกครับว่า ห้องห้องห้องฮู้ฮู้หุยข้าตั้งใจมากัดก็ต้องกัดสิ อย่าว่าห้าม เจ้าดำปนขาวขู่ แล้วก็รีบกระโจนใส่เจ้าขาว ซึ่งมายืนต่อหน้าเพื่อนๆมัน แต่ก่อนเขี้ยวเจ้าดำปนขาวจะงับคอเจ้าขาว ก็มีมือขาวๆมาคว้านเจ้าขาวไปวางข้างถังข้าว แล้วเอาไม้ยาวๆไปเคาะหัวเจ้าดำปนขาว จนมันร้องเองแล้ววิ่งหนีไปทันที มือนั้นก็คือมือของผู้หญิงสาวสวย เธอเป็นเจ้าของตลาดนั่นเองครับ เธอถือตะกร้าไม้ที่มีจานข้าวหลายใบ ในนั้นยังมีกลิ่นหอมของเนื้อที่ต้มเปื่อยโชยมาอีกด้วย เจ้าน้ำตาลน้ำลายหยดติ๋ง รวมถึงเจ้าขาว เจ้าดำก็น้ำลายหยดแหมะด้วย ผู้หญิงคนนั้นเอาจานข้าววางลงพื้นให้หมาทั้งสามตัวกินจนอิ่ม เสร็จแล้วก็พูดว่า พวกเธอคงมาจากที่อื่นใช่ไหมล่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าเลย ถ้าอย่างนี้พวกเธอคงต้องคอยหลบเจ้าบิ๊กให้ดีนะ เพราะว่าเจ้าบิ๊กชอบกัดหมาต่างถิ่น หมาทั้งสามตัวได้ยินดังนั้น ก็รีบกินแล้วรีบเดินหนีมา แล้วหลังจากวันนั้นหมาทั้งสามตัวนี้ก็ต้องคอยหลบ คอยซ่อนให้พ้นจากการถูกรังแกของหมาเจ้าถิ่น ซึ่งไม่ได้มีแต่ตัวเดียว แต่มันมีอีกหลายตัวมาก ที่คอยมารังแกพวกหมาทั้งสามตัวนี้ เมื่อเห็นว่าถ้ายังอยู่ในเมืองแบบไม่สะดวกอย่างนี้อีกต่อไป ก็คงจะหิวข้าวตาย เพราะโดนแย่งข้าวแย่งน้ำแน่ๆ ดังนั้นเจ้าหมาทั้งสามก็มาปรึกษากันว่า หมาน้ำตาล ห้อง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  นี่พวกเรา ฉันว่ากลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมดีกว่า พวกหมาเมืองเนี่ยไร้น้ำใจสิ้นดี หมาสีขาว บล็อกบล็อก ห้อง ฉันก็ว่าดี กลับไปบ้านเรากันเถอะ บ้านเรามีถึง ถึงจะยากจน ก็มีน้ำใจมากกว่านี้เยอะ ขืนเราอยู่ที่นี่ต่อไปคงอดตายสักวันแน่นอน กลับบ้านเถอะ ยังไงก็ยังเหลือพี่น้องพ่อแม่คอยห่วงเราอยู่นะ หมาสีดำ ห้องห้องแฮ่แฮ่ฮิฮิ ฉันก็ว่าดีเหมือนกัน อยู่ที่นี่ไม่มีอะไรดีเลยการ์ตูนก็ไม่ได้ดู ฮิฮิฮิ พอคุยกันจบ หมาทั้งสามตัวก็เดินทางกลับมาอยู่บ้านแถวนอกเมืองเหมือนเดิมด้วยความสุข หมาทั้งสามตัวนี้ไม่เคยโดนหมาตัวอื่นรังแกอีกเลย เพราะว่าหมาที่นอกเมืองต่างก็มีน้ำใจแบ่งปันอาหารให้กินร่วมกันอย่างเอื้อเฟื้อ และหมาทั้งสามตัวนี้ก็ไม่คิดจะไปอยู่ในเมืองอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นั้น เราก็จะมีความสุขเสมอ จบแล้วจ้า ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ